เรียงกันแล้วพี่น้อง แต่ห้องไป โอ้คนหลาย ย่างเดินไปพี่น้อง ชมวิวชมวิว หาดพัทยา หอดใส่นะ จะเรียบชายหาดจากซอย13ทับ อะไรวะ ทับ3 8/3มาเนี่ย ตรงเนี้ย ย่างไว้แต่ว่าบ่เห็นเลยวะรีบรีบรีบไปหอดใส่แล้วบ่ ฮะ กูจะไปกิน ไปเอาอยู่พุ่น เอาอยู่ ย่างไปเอา ให้ย่างกับ เออ ม่วนกันนะพี่น้อง ฮอดใส่แล้วคืน คือบ่เห็นฮะ ย่างพัดจีบได้เลย
ครับ
ฮะ
ได้อะไรมากินอ่ะ
ลูกชิ้น
จานเสือไปจานเสือ
ว่าไปเยี่ยวสั่นย่างขาไม่เห็นสับ วันมาหอดพี่หรอบ่วะ ตาบักโดนเติบหรอ โอเค ครับผม โอเค ยกมือ โอเค ผ่าน โอ้ เดี๋ยว เยี่ยมอยู่ ขอทางได้ครับพี่น้อง ข้ามทางม้าลาย อ่ะ สะดวกสบายกัน เอามา ซิม อ่ะ คนละคำสองคำ
กินเลยเนาะ
ไม่ได้ซื้อมาหลาย
เอาเลย เอา ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เอาเลย กินเลย